Haisai สวัสดีจากโอกินาว่า <sighs> กลิ่นทะเลหอมชื่นใจนะคะนะ สวัสดีค่ะมินาซังคอนนิจิวะเรโกมิว ยังอยู่กันที่โอกินาว่านะคะ คราวนี้เราจะพาทุกคนย้ายย่านไปอยู่ที่ย่านโยมิตัน โยมิตันนะคะ ก็จะห่างจากตัวเมืองนาฮาไม่มากค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะได้สัมผัสความเป็นโอกินาว่าวัฒนธรรมริวกิวอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน ลมทะเลมันสดชื่นจริงๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเมฆเยอะไปหน่อย แต่ว่าสว่างสดใสด้วยหัวของดิฉันเองค่ะแฮ่เหมือนจะมีฝนด้วยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีที่เที่ยวยังสามารถเที่ยวได้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวใน area ที่เรียกว่าโยมิตัน จากเมืองนะคะด้วยรถยนต์ประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง แต่ว่าจะมีบรรยากาศของความเป็น local นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ค่อยเยอะด้วย ถ้าใครที่เคยมาโอกินาว่าหลายรอบแล้วแบบเรา อยากจะไปที่ใหม่ๆบ้าง คลิปนี้สมใจแน่ เพราะว่าเรามีคนญี่ปุ่นพาเที่ยวด้วย ไปด้วยกันค่ะ ที่แรกที่มานะคะ นี่เลยซัมปามิซากิค่ะ เป็นประภาคารที่อยู่ตะวันตกที่สุดของโอกินาว่าค่ะ ว่ากันว่าจากที่นี่นะคะ เราสามารถชม sunset ที่สวยมากๆเลยค่ะ ยังไม่ sunset นะคะพระอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ ก็เลยยังไม่ขึ้นละกัน เดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นกันก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาทันนะคะ เราค่อยมาขึ้นกันตอนเย็นๆเนาะ ค่าเข้าชม 300 เยนค่ะ อุ้ยแต่ว่าแค่ข้างล่างนี่ก็วิวดีแล้วนะเนี่ย อากาศสดชื่นมากๆด้วยค่ะ เฮ้ ที่เมืองไทยนะคะก็จะมีเป็นสิงห์เฝ้าประตูใช่ไหมโอกินาว่าก็จะมีเหมือนกันแต่เขาจะเรียกว่าชีซ่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีซ่ายักษ์ค่ะ มาเติมพลังตอนเช้ากันก่อนนะคะ นี่เซตอาหารเช้านะ ไม่เช้าสิกินได้ทั้งวันแหละ อันนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ เป็นอาหารเช้าสไตล์อเมริกันเนาะมีเป็นเบอร์เกอร์นะของขึ้นชื่อของเขาไก่ทอดนะน่ากินมากเลย ร้านดังขนาดนี้นะ ให้มาเองนี่ก็คือแบบว่าคงมาไม่ถูกอะว่าแบบที่ไหนดังใช่ไหมเรามีคนท้องถิ่นพาเที่ยวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Hi
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนาโอมินะคะ วันนี้จะพาเที่ยว Yomitan ในโอกินาวะนะคะ
เย้ เขาพูดไทยได้ด้วยค่ะ เพราะว่านาโอมิซังเนี่ยเคยอยู่เมืองไทยมาก่อนนะคะ และตอนนี้ก็ทำงานที่โรงแรม Blue Steak Wonder นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราพักอยู่ในทริปนี้นั่นเองค่ะจะよろしくお願いします
よろしくお願いします。
まずいただきましょう
どうぞ。
น่ากินมาก เนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากเลยค่ะ ジューシーで美味しいแมวอ้วนแมวอ้วน แมวจ๋า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยาจิมุนโนะซาโตะนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ช่างฝีมือนะคะ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขามาอยู่รวมตัวกันที่นี่ค่ะ แล้วแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีการโชว์ผลงานของตัวเองแล้วก็มีจำหน่ายด้วยค่ะ และขอบอกว่าถ้ามีเวลานะคะ มาทำเวิร์กช็อปได้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ก็เป็นเตาเผานะคะสำหรับทำเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ไม้ฟืนเพียบเลย ซึ่งแบบไม้ฟืนก็ท่อนใหญ่มากอะเตาใหญ่มากค่ะ ใหญ่ขนาดนี้นะคะ สามารถทำหม้อใบใหญ่ได้เลยนะเนี่ย เครื่องปั้นดินเผาชิ้นใหญ่หรือว่าโคมาอินุตัวใหญ่ได้เลยนะคะ ว้ายตายแล้วฮาบุนี่จุยฮาบุก็คืองูนะคะ มีงูแต่ว่างูชนิดอะไรนะ คือธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มีงูตามธรรมชาติด้วยค่ะ ชาวบ้านแถวนี้เขาทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็คือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว การที่จะมารวมแล้วมาอยู่เป็นหมู่บ้านด้วยกันนะคะ โดยที่แบบว่าแต่ละคนก็มีฝีมือที่แตกต่างกันเนี่ย เพิ่งจะมารวมตัวกันไม่นานนี้เองค่ะ อันนี้ฟังคนญี่ปุ่นเขาเล่าให้ฟังนะคะ อุ้ยแมวญี่ปุ่นจ้าแมวญี่ปุ่น ขนนิ่มมากเลยอ่ะ <laughs> ดีใจได้จับแมวแล้วอ่ะ เนี่ย <laughs> อันนี้น่าสนใจมากใช้ที่เมืองไทยด้วยนะคะ เป็นที่ใส่ยากันยุงแบบขดค่ะ ขี้เถ้ามันก็จะตกไปในนี้ไม่เปื้อน ส่วนอันนี้นี่คือแบบใช้เป็นกระถางธูปไหว้พระได้เลยนะเนี่ย ความสูงกำลังดีเลยเอาทรายใส่ โอ้วันนี้นี่ได้ชมของพื้นเมืองหลายอย่างเลยนะคะ มาดูผ้าทอกันต่อค่ะสำหรับที่โยมิตันนี่นะคะ ก็จะมีผ้าทอขึ้นชื่อนะคะ แบบพื้นเมืองนะคะ ยุนตันจะ นะคะ เป็นชื่อเรียกแบบโบราณเลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งเป็นผ้าไหมและผ้าฝ้ายค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะว่าผ้ายุนตันสะเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ให้ดูที่ลายค่ะ เขาจะมี3ลายที่เป็นจุดเด่นของเขานะคะ อันนี้จะเป็นลายดอกไม้เงินนะคะ เงินทองนะคะมันนี่นั่นเองเรียกเงินทองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นลายพัดนะคะ เหมือนแผ่กระจายให้ร่มเย็น และส่วนอันนี้นะคะเป็นลายกังหันนะคะ ให้อายุยืนนะคะ อันนี้มันน่ารักมากเลยทุกคน เป็นเครื่องดนตรีแบบใหม่นะคะ ที่ผสมผสานระหว่างชามิเซงแล้วก็อุคูเลเละนะคะ กลายออกมาเป็นชาเลเละ ชาเลเละคาวาอิแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นลายนะคะที่เป็นลายผ้าด้วย สังเกตดูดีๆจะเป็นลายที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้โรงแรมด้วย มีขายนะมีขายจะหัดดีดดีไหมนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะ นาลายใต้นะคะอันนี้น่ารักมากเลย เอาละครับ มาท่าเรือนะคะ มีท่าเรือก็ต้องมีตลาดปลาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนที่นี่เขาซื้อของสดๆยังไงกันนะจ๊ะ ว้าวこんにちは。 Haisai。 <laughs> すごいお魚の匂いがしますね、ここ。นอกจากจะมีซีฟู้ดสดๆแล้วนะคะ ยังมีอาหารพร้อมทานด้วยค่ะ น่ากินมากเลย ว้าว นี่อูมิบูโดนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ เมืองไทยก็มีใช่ไหม แต่ว่าจะให้ดีต้องมากินที่โอกินาว่านะจ๊ะ อันนี้กล่องนี้ 540 เยนเท่านั้นเอง 100 กรัม โอ้อันนี้ปลาตัวเล็กเหมือนของเมืองไทยบ้านเราเลยนะเนี่ย นี่อันนี้นะคะเป็นซุปหมึกดำค่ะ หมึกของปลาหมึกนั่นเองนะคะ ของขึ้นชื่อนะคะ เป็นอุมิบุโดด้วยนะคะ ว้าว แล้วก็เป็นด้งนะคะ มีเครื่องหลายอย่างเลย เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ เป็นซุปหมึกของปลาหมึกค่ะนะ เป็นหมึกของหมึกมันก็เลยดำเนาะแต่ว่าเมื่อตักขึ้นมานะ เราก็จะเห็นว่าแบบมันมีเนื้อปลาหมึกหนูคะเต็มเลยนี่อิตาดากิมัสระวังเพื่อน โอ้ มีกลิ่นที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของปลาหมึก ตอนแรกคิดว่ามันจะขมหรือเปล่า แต่จริงก็ไม่ขมขนาดนั้นนะ มีความเป็นปลาหมึก ใช่ แล้วก็เค็ม แต่ว่าเค็มกำลังพอดี คือทานกับข้าวแล้วเนี่ยน่าจะลงตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาชิมเนื้อปลาหมึกกันบ้างนะคะ เนื้อมันนุ่มมากเลยอะซุปเนี่ย เข้าเนื้อไปถึงข้างในเลยค่ะ คือแบบว่าเค็มกำลังดี คนไทยต้องใส่พริก มีพริก มีพริก อันนี้เหมือนน้ำส้มสายชูเลยอะ
ไม่ค่ะ อันนี้ใส่ สาเกอาวาโมริ
ปรุงเพิ่มได้นะคะ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุมิบุโดนะคะ ว้าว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  กรอบอร่อยมาก シャキッとしてて美味しいนี่นะคะ มรดกโลกนะคะ ขึ้นทะเบียนยูเนสโกเรียบร้อยแล้วค่ะซากิมิโจ จะเห็นได้ว่าบนโอกินาว่านี่ก็มี มรดกโลกหลายที่เลยนะคะเนี่ย ไปดูกันค่ะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะเนี่ย คือเป็นซากปราสาทที่หลงเหลือมาจากสมัยริวเกียวค่ะ แล้วเขาก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกนั่นเองค่ะ ซึ่งบนเกาะโอกินาวานี่นะคะ ก็มีแบบนี้อยู่หลายที่เลยค่ะ ว้าว พอมาขึ้นมาข้างบนแล้วนะมองวิวได้สวยมากเลยค่ะแต่ถ้าสมมติเราแต่งตัวเต็มยศแบบพลิ้วๆอะไรเงี้ยแล้วมายืนให้ผ้ามันปลิวอะไรเงี้ยคงจะเท่มากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมักจะถูกใช้เป็น location ในการถ่าย MV หรือว่าโฆษณาหลายครั้งแล้วค่ะ อันนี้คนญี่ปุ่นเขาบอกมานะคะ แต่สวยจริงๆ มันดูเป็นญี่ปุ่นที่เหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นอะทุกคนดูดิ เฮ้ย เท่มากเลยอะ ยาฮูこれが日本語でต่อไปภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเหินฟ้า来ました。上に。 <laughs> อ๋อ ตรงนี้เคยมีเป็นอาคารอยู่บนนี้เนาะ นี่หินเก่าจริงนะคะ ว้าว
だからこの広さ。
เนี่ยค่ะ เคยเป็นอาคารมาก่อนตรงนี้นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นเสาหินเนาะ เสาหิน หินจริงค่ะ หิน ว้าว หินแท้ อันนี้นะคะคือเครื่องบดอ้อยแบบโบราณนะ สมัยก่อนเขาจะใช้แรงม้าค่ะหมุนแบบนี้นะคะ นี่ของจริงเป็นแบบนี้เลย ที่โอกินาวาก็มีอ้อยเยอะนะคะ คล้ายๆเมืองไทยเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ แหมว่าถ้าทำโอกินาวานี่ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลยนะเนี่ย ยังรู้สึกว่าเวลาน้อยไปเลยค่ะ แล้วก็บางวันฝนตกด้วยเนาะ ถ้ามาในวันฟ้าใสเนี่ยรับรองว่าต้องได้รูปสวยๆแน่นอน เดี๋ยวมีซ้ำค่ะนะ หวังว่าทุกคนดูแล้วก็คงอยากจะมาบ้างนะคะ แล้วถ้ามานะคะก็อย่าลืมค่ะ เข้าพักที่โรงแรม Blue Stick Wonder ด้วยนะคะ ที่โยมิตันมีตั้ง2สาขาแน่ ให้สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ Facebook Instagram อัปเดตแทบทุกวันเลยค่ะ ส่วน YouTube ถ้าใครกดเข้ามาดูแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมาตาสกิโนโดกะเดะ Haisai!